หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงระดับรัฐบาลแล้ว เชื่อว่า นะครับจะต้องมีการ ให้พยานกลับคำให้การหรือมีการสอบปากคำพยานบางรายเพื่อหักล้างพยานเดิม ก็คงเป็นทางออกอันเดียวนะครับสำหรับ คดีฮั้วสวนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าในสำนวนเดิมที่คณะชุดสืบสวนไต่สวนที่6ได้ ดำเนินการไว้นั้นน่ะค่อนข้างจะรัดกุมแน่นหนาไว้มาก นะครับเพราะฉะนั้นทางออกเดียวก็คือพยายามนะครับที่จะให้พยานนะครับมาหักล้างหรือว่ากลับคำให้การเพื่อด้อยค่าพยานหรือด้อยค่าน้ำหนักพยานลงไป ทั้งนี้นะครับ อยากจะเรียนว่า ในกลุ่มผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้ง229คนเนี่ย นะครับ แบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆส่วนหนึ่งก็คือที่เป็นสวในสภา138คน อีกส่วนหนึ่งก็คือ91คนที่เป็นกลุ่ม ที่เกี่ยวข้องกับ พรรคการเมืองและมีผู้บริหารพรรคการเมือง ซึ่งกลุ่ม91คนนี้แหละนะครับที่พวกเราเชื่อว่านะครับทางกลุ่มเหล่านี้พยายามที่จะเซฟ กลุ่มนี้ไว้อย่างมากที่สุด ซึ่งวิธีการที่จะทำได้นะครับก็คือคงต้อง ให้พยานนะครับกลับคำหรือว่าด้อยค่าพยานบางรายลงไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อยากจะเรียนว่าแม้นมีพยานที่โผล่มาแล้วหนึ่งราย ที่บอกว่ามากลับคำให้การนะครับพวกเราหลังจากที่เราเห็นถึง เอกสารที่เข้ามาเผยแพร่ตามสื่อมวลชนต่างๆก็คงพอเดาออกครับว่าคือนายออ่าง นะครับจากจังหวัดขอนแก่นนั่นแหละนะเมื่อเขากลับคำให้การเขาก็ถึงไปแจ้งความไว้ที่ขอนแก่น นายออ่างคนนี้นะครับก็คงตกเป็นผู้ต้องหา นะครับในเรื่องของคดีฮั้วสวเนี่ยในชั้นแรก ในฐานะที่เขาไปมีส่วนพัวพันเกี่ยวข้องกับการ ไปจัดให้คนมาสมัครหรือการให้คนมาสมัครต่างๆที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็ มาให้การที่เป็นประโยชน์เพื่อที่จะกันตัวเองให้เป็นพยานนะครับแต่หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับก็คงจะมีการติดต่อกันนะครับให้นายคนนี้ซึ่งเป็น พยานสำคัญต้องยอมรับว่านายคนนี้เป็นพยานสำคัญที่ไปบ่งบอกเห็นถึง การประชุมอะไรต่างๆนะครับที่จะระบุถึงตัวบุคคล ที่ไป เป็นสาเหตุทำให้มีการแจ้งข้อกล่าวหาได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเมื่อนายคนนี้มีการกลับคำให้การก็คงจะเป็นการด้อยน้ำหนักพยานลงไปเป็นเหตุที่อาจจะทำให้การแจ้งข้อกล่าวหากับกลุ่มคนบางกลุ่มโดยเฉพาะไอ้91 คนนั้นน่ะอาจจะมีน้ำหนักเบาบางลงไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากว่า ในสำนวนนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับพยานไม่ใช่มีแต่เพียงของ พยาน ที่ให้ปากคำหรือพยานบุคคลเพียงอย่างเดียว มีทั้งพยานเส้นเงินมีทั้งพยาน การใช้โทรศัพท์มีทั้งพยานที่ว่ามีการใช้ AI อะไรต่างๆซึ่งสอดสัมพันธ์กันอยู่ในหลายๆ พยานเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าแม้ว่าจะมีพยานบางรายที่มากับคำให้การหรือว่าทำให้พยานน้ำหนักด้อยลงไปนั้นก็อาจจะเป็นเพียงแค่บางส่วนเล็กๆน้อยๆแต่ในภาพรวมเราเชื่อว่า พยานโดยรวมก็ยังมีน้ำหนักเพียงพอเพราะฉะนั้นเราจึงยังมา ฝากถึงทางคณะอนุวินิจฉัยก็ดีกกต.ก็ดีนะครับได้โปรดพิจารณาพยานหลักฐานทั้งหมดในภาพรวมนะครับว่า ไอ้ ข้อเท็จจริงต่างๆนั้นมันเป็นมายังไงนะครับแล้วแม้ทั้งพยานเพียงบางรายที่จะมากลับคำให้การนั้นก็ขอให้ชั่งน้ำหนักพยานว่าการให้การครั้งแรกกับการมากลับคำให้การนั้นเป็นคำกล่าวอ้างหรือเปล่านะครับแล้วตามเอกสารที่เราจะส่งไปให้ทางกกต.หรือว่าทางอนุวินิจฉัยด้วยเนี่ยนะครับก็ต้องดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้องในทุกๆข้อนะครับทั้ง4ข้อที่เราเรียนมานะครับทั้งการชั่งน้ำหนักพยานการดำเนินคดีกับพยานที่กลับคำให้การทั้งในเรื่องของการแจ้งความเท็จก็โดยเฉพาะในเรื่องของ คดีพรบสวเนี่ยนะครับการแจ้งความเท็จมีอัตราโทษถึง10ปีนะครับมากกว่าอัตรากฎหมายอาญาปกติทั่วไป แล้วที่สำคัญก็คือต้องดำเนินการกับผู้ที่อ้างว่ามาข่มขู่และจะมาอ้างลอยๆไม่ได้นะครับต้องเพราะว่าเขาจะต้องรู้จักต้องมีการดำเนินคดีอย่างจริงจังและจึงจะ มาเชื่อว่าเขากลับคำให้การอย่างไรนะครับไม่ใช่ว่าพอเขากลับคำให้การแล้วก็เอาอ้างว่ากลับคำให้การแล้วก็ ไปชั่งน้ำหนักพยานแล้วก็ไป สั่งไม่ฟ้องหรือว่าสั่งฟ้องแบบบางคนนะครับโดยที่เป็นแค่คำกล่าวอ้างเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราถึงมาเน้นย้ำว่าอยากจะให้ทางกกต.และไอ้ทางอนุวินิจฉัยเนี่ยได้ พิจารณาอย่างถ่องแท้นะครับแต่ก็อย่างไรก็ตามสำหรับสว138คนนั้น นะครับ แม้ว่าบางคนอาจจะอ้างว่ารู้มั่งไม่รู้มั่งไม่ได้รู้เรื่องอะไรแต่อย่าลืมว่ามันมีมาตรา 62 ที่ระบุไว้ชัดเจนว่า หากมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่านะครับผู้สมัครรายใดหรือว่าผู้ที่เป็นสวเนี่ยนะครับมีส่วนเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องด้วยเขาบอกให้เพิกถอนสิทธิการเลือกของผู้นั้นเสียนั่นหมายความว่าสำหรับ138คนนั้น ไม่ว่าอนุวินิจฉัยก็ดีกกต.ก็ดีท่านจะไปเพิกเฉยหรือไปเอาไอ้พยานบางรายที่มากลับคำแล้วก็อ้างว่าเหมารวมมันคงไม่ได้นะครับเพราะว่าคำว่าหลักฐานนั้นเชื่อได้ว่านั้นควรเชื่อได้ว่านั้นมันมีมากเกินพอนะครับในสำนวนของที่ชุด26ได้สรุปมา วันนี้ที่เรามาที่กกต.แห่งนี้แม้ว่า ผู้ พยานนี้ได้ยื่นเรื่องกับคำให้การที่ DSI แต่เชื่อว่าเอกสารชุดนั้นก็คงจะต้องส่งมาที่กกต.เราก็จึงมาที่กกต.แห่งนี้เพื่อที่จะมาเน้นย้ำทั้งกกต.และอนุวินิจฉัยได้พิจารณาเรื่องนี้อย่างถ่องแท้เพราะว่าประชาชนและสังคมได้จับตาเรื่องนี้อยู่ครับก็เดี๋ยวเราก็จะไปยื่นหนังสือเพื่อให้ถึงทางอนุวินิจฉัยและกกต.ต่อไปนะครับ ครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า มี การพูดคุยกันใน สื่อมวลชนหรือว่ามีนักวิจารณ์หลายท่านที่ได้พูดถึงที่กกต.ได้มีการเลือกประธานไปเมื่อวานนี้ ก็เนื่องจากว่ามีผู้ที่ยังสงสัย ว่าเอ๊ะเมื่อมีกกต.บางท่าน ที่ได้รับเลือกไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับโปรดเกล้ามาร่วมประชุมและเลือกด้วยนั้นมันจะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เพราะว่ามันอาจจะทำให้ เสียงในการที่จะเลือกกกต.นั้นเปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งเรื่องนี้ ก็อยากจะฝากให้ทางกกต.นะครับท่านคงจะต้องชี้แจงนะครับว่ามาท่านมีระเบียบอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าที่ให้มีการ เลือกกกต.ได้โดยที่ยังไม่ต้องรอโปรดเกล้าให้ชัดเจนนะครับซึ่งเนื่องจากมีผู้สงสัยที่สอบถามกันในสื่อมวลชนนะครับเราสอบถามมาโดยเฉพาะทางสวสำรองเราก็อาจจะยังไม่ชัดเจนอะไรตอบไม่ได้ก็ฝากถามไปถึงทางกกต.ด้วยเช่นกันให้ตอบคำถามนี้ด้วยครับ อ๋อเดี๋ยวจากวันนี้นะครับเนื่องจากว่า ผู้ที่กลับคำให้การเนี่ยเขายื่นหนังสือที่ DSI ด้วยนะครับแล้วก็เนื่องจากที่ DSI ก็มีคดีสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกันคือคดีอ้างยี่และฟอกเงินเพราะฉะนั้นหลังจากนี้แล้วเนี่ยนะครับทางคณะสวสำรองเราก็จะเดินทางไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อยื่นหนังสือในทำนองเดียวกันกับที่เราเรียนทางกกต.เนี่ยให้ทาง DSI ได้ พิจารณานะครับรวมทั้งในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาสาระ ของผู้ที่กลับคำให้การมานะครับแล้วก็ดำเนินการกับผู้ที่กลับคำให้การอย่างไรและโดยเฉพาะผู้ที่อ้างว่าข่มขู่เลยนะ ถ้าหากมีคือถ้าเขาจะอ้างลอยๆไม่ได้นะครับก็คือต้องไปดำเนินการให้มันเกิดเหตุผลจริงจังว่าเขาข่มขู่จริงเปล่าจะเป็นนายคนไหนจะไปอ้างว่าไม่รู้จักนายคนนู้นคนนี้คงไม่ได้นะเพราะว่าเมื่อท่านเชื่อว่าเขาข่มขู่แต่ว่าท่านต้องรู้จักตัวแล้วก็ เขาเรียกว่าต้องได้มีการสัมผัสสัมพันธ์กันนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่อ้างว่ามาข่มขู่ท่านให้ได้นะครับประมาณนี้ สำหรับตัวประธานนะครับเราเองเราก็ยังไม่มี ข้อที่จะไป วิเคราะห์วิจารณ์ท่านนะครับ อย่างไรก็ตามเราเพียงแต่ เนื่องจากว่าเราเห็นมีทางสื่อมีบางท่านก็ขออนุญาตอย่างรู้สึกท่านอาจารย์สมชัยใช่ไหมได้ตั้งประเด็นคำถามว่า กรณีที่มีกกต.อีกสองท่านยังไม่รับโปรดเกล้าเข้ามาร่วมประชุมด้วยเนี่ย พอประชุมแล้วเนี่ยมันทำให้เสียงเปลี่ยนไปเป็นท่านประธานปัจจุบันที่อ้างว่า ท่านณรงค์ ได้เป็นประธาน หากว่า ทั้งสองท่านไม่ได้มาร่วมประชุมด้วยก็อาจจะคะแนนเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนะครับซึ่งอันนี้ในรายละเอียดเนี่ยเราอาจจะ เรายังไม่ได้พูดถึงว่าท่านใดท่านไหนจะ ดีกว่าหรือไม่ดีกว่ายังไงนะครับเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่ามีผู้สงสัย นะครับว่าใน